อะไรวะ
จักมือจักเดือนจักปีจักศาสตร์นี่
สองอาทิตย์ใส่ลูกน้ำกันก็พี่โกกีไหม
อ๋อ ไปซักให้พี่สาวด้วยนะคะ ไป ยก
กล่อง
เอาเธอกลับมาทางพี่ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุภูสุคนตอนนี้เราอยู่ที่ออฟฟิศแสงทองฟินแลนด์นะคะ แล้วก็ห้อง costume ของเรานะคะ อืม เราจะพาไปหา เราจะพาไปหาลูกสาวที่น่ารักของเรานะคะ ก็คือน้องน้ำตาลนะคะ ว่าเป็นเหตุอีหยังอยู่นะคะ พี่น้อง แต่ติดตามวิถีชีวิตของเพิ่นนะคะ ว่าเพิ่นอยู่ใส่อีหยังเป็นจังไดนะคะ
ออเดอร์เยอะ
ออเดอร์บ่
เออออเดอร์ไลน์
สิบ่ได้เข้าไปเฮ็ดซอยบ่
ก็เข้าไปเลยอะ
เอ้า
เมื่อกี้ไลฟ์สดน้ำยำค่ะ
เมื่อยข่อยข่อยลงมาก่อนข่อยก็ลงมานอนก่อน
เพลียมากตอนนี้
นะคะ
ห้องแอร์เนาะ
อืมก็ห้องแอร์ใหม่ไง ห้องฉันนี่แหละ
ไปที่กี่เด็ก
แม่คิงไปเอาอันนี้ แม่คิงไปเอาเอาอัน ของสมแนวสมนะคะ บรรยากาศเข้ามาสิได้มาสอบโอ้ย คือว่าบังเอิญแท้ความบังเอิญที่ไม่บังเอิญแหละอ้าวสวัสดีค่ะ โอ
อะไรวะ
้ จักมือจักเดือนจักปีจักศาสตร์นี่
สองอาทิตย์ใส่ลูกน้ำกันก็พี่โกกีไหม
อ๋อ ไปซักให้พี่สาวด้วยนะคะ ไป
ยกซอยหนู
ยก
หรือว่า แม่ก็ต้องถือข้างนั้นสิ กล่องนะ
เอาเธอกลับมาทางพี่
แม่ปอสวัสดีค่ะ
ค่ะ ไม่ใช่ไปที่รถไฟไป
มอเตอร์ไซค์
โอ้ยน้ำตาลทำไมไม่เก็บของเจ้าของ
โอ้
<laughs>
แม่แรงมาก
เอาเขาคือว่าอั่นไปเล่น เอ็ม วี เขาคือว่าเต้นคักแท้
ก็ต้องติดให้มันคักๆตัวเนาะ
อืมเก่งบ่พี่น้อง
ก็ก็บ่ค่อยคักปานใดแม่แล้วก็
ค่ะมีคนโทรมา
บ่แม่นเพลงมันเปิดเอง
เปิดประตูลูก
โอ้ยนะ
อะไรแม่
มาพอ
สวัสดีค่ะ
มาพอลูกสาวคนโต
ค่ะบ่
สวัสดีค่ะ
คือตัวเล็ก
บ่รู้อ่ะถ้าซักสุดอันนี้
นั่งซักผ้านะคะ อันนี้เป็น
เป็นชุดแดนนะคะ
ชุดแดนของเรา
อ๋อชุดอันนี้มันมันต้องอะไร
มันขวัญไม่ได้ มันต้องซักมืออย่างนี้
แม่ใส่กระโปรงแม่ใส่กระโปรงให้ตัวเล็กใหม่ด้วย
จะขวัญให้ไหม ตัดกระโปรง
ลำเออ เราจะได้ลำด้วยกันไง
ตัวนี้จะเด่นล่ำเอา
อืม
เอาเอาเอาลงเลยที่มันเรียกแล้ว
ไป ตัวเล็กกำลังตาก
มุ้ยไปแขนขานะคะต้องเอาแบบนี้
เออต้องปากใส่เหล้าเอาหยิบหยิบลูกหยิบ
บ่หยิบเลย
เทเท เท
ฟาดไหลอยู่ดิ
อุ้ยลายเติบอยู่เด้อ สิบริ สิบริซักสองรอบบ่
เมียนกว่า
ซักสองรอบเอาลูก เออ เออซักสองรอบเอา เพราะว่าจะเพราะว่าสองคนไง ของโกกิกับน้ำตาล เครื่องซักผ้าเรามีสองเครื่องนะคะเขามีจะเครื่องคือตัวเล็กสอง
หลายอยู่จ้ะ
ลาย
ลายอยู่
แต่มันหลายหมอง
ฝั่งตู้นั้นก็มีฝั่งโรงซ้อมก็มีฝั่งครัวก็มี
อืม ตัวเล็กกำลังซักกันสุดเต้นสุดแดนซ์
เฮาสิบปั่นนะคะหลักการเฮาสิบบบบบบบปั่นมัน
นะคะเดี๋ยวให้น้ำตาลเอาผงซักฟอกลงก่อน
เพราะว่า เพชรมันจะหลุดนะคะ
เพชรมันจะรูด อุ้ยแต่กระโปรงไม่แม่กันปากให้ให้ไม่เป็นเพชรเป็นเพชรเป็นเพชรเต็มอยู่ ตัวเล็ก
จะเป็นสุดใหม่
ฮะ
เป็นสุดเซตเต็มใหม่
เดี๋ยวจะเต้นไม่ว่าสัน
จังไรค่ะพี่ตัวเล็ก
อะไร เปิดระบอก
กดเปิดหลังกดเริ่มแมันบ่จ้ะ
แมนจ้า
แมนก็กดเริ่มเลย คุณนะ นี่ละแต่ละมือแต่ละเว้น อาบน้ำก็จะขึ้นมา โทรศัพท์หนูไปไหน บอกนึกว่าพิมพ์ลงในทางอัน
เบิ่งก่อนว่าสิ
เออพิมพ์ลงในอัน อันนี้ป้าพิมพ์ไปสักก่อนจังมาอีกรอบนึงกินข้าวแล้วบ่เนี่ย
กดเริ่มกดตั้งเวลาเริ่มระบอกมันหน้ามันหมุนอยู่นะ
หมดแล้ว
กดแล้วจ้ะ
หมดแล้วครับ
เดี๋ยวน้ำมันน้ำมันอะไรดอก
อืม
จะขึ้นไปทางบ้าน
จะขึ้นไปทางบ้าน
ไม่มีใครอยู่นะบนบ้าน
นี่อยู่เด้
บอลเราไปอะไร
แม่ขึ้นไปไหมเนี่ย
ไม่ไม่โอเคเดี๋ยวแม่เดี๋ยวเขาว่ากันมามาโอเคแล้วเดี๋ยวไปหาโกกิก่อนโกกินอนบ่
โอเค ไม่ค่ะนั่งอยู่นั่นแหละแต่ว่าแต่งหน้าแล้ว
โอเค โอเคจ้ะ โกกิกัน โกกริโกกริโกกริอันนี้เป็น โซฟานะคะ ให้ยังอาจารย์ ฮะ พรมใหม่
อีกประมาณ ครึ่งชั่วโมงค่ะแม่
เจอแล้วค่ะ แต่งหน้าแล้วแล้วอุ้ยคือจังคนแต่งหน้าทาเนี่ยเนาะ
สวัสดีค่ะ โอแม่นหนูเรียนหนูก็เลยแบบว่านางนางใช่แบบมันต้องเปิดกล้องอย่างงี้ไงเราก็ต้องเราก็ต้องมีความพร้อมนิดนึง
เรียน เปิดกล้องเรียน
เพราะว่าเขาก็อยากอายคู่อยากอายอย่างแบบมูสนะถ้าเราแบบ
เรียน มือไปถ่าย เอ็ม วี คือเต้นคักเถอะ
ค่ากี่บอลแม่
คักอยู่
แต่ว่าหนูยังไม่เห็นเอ็มวีเลยเขาลงเขาเหรอแม่
ยังไม่ลง
ยังไม่ลงใช่ไหมหนูก็ว่าหนูยังไม่เห็น
แต่เห็นแต่แม่แม่คิงกับแม่ปอว่าอุ้ยโกกิกับน้ำตาลใส่ยิ่งกว่า
ไม่ใช่หรอกแม่ หนูว่าไม่ใช่หรอก
อืม
แต่ว่าแต่ว่าต้องรอดูหนูรู้สึกว่าหนูก็ยังไม่ได้เต็มที่เพราะว่าเราแบบถ้ายังเต้นบ่ค่อยเก่งสินะแม่แบบหนูคิดว่าถ้าหนูได้เรียนกับ
เธอมีแต่ฟ้อนแม่นบ่
แม่หนูไม่ได้ฟ้อนแม่สมัครหนูสิไปทางฟ้อนแต่ว่าคันหนูเรียนกับแม่ก่อนก็สิได้ได้อยู่ดอกแต่ว่าอันนี้แบบ
เราก็หัดเต้นติล่ะเราก็หัดเต้นหัดเออให้มันได้
จับจูดสินะ แม่นเพราะว่าเร็วๆ
เต้นก็เต้นง่ายๆเต้นเต้นน่ะดีกว่ารำนะ
เร็วๆนี้ ใช่ไหมแต่ว่าเร็วๆนี้พวกหนูต้องไปเข้าห้องอัดกันทุกคนอย่างเงี้ยไง
อืม
แล้วทีนี้แบบพอเข้าห้องอัดแล้วปุ๊บมันก็ต้องมาถ่ายใช่ไหมถ่ายแล้วทีนี้แบบเราก็ต้องแบบหัดเต้นหัดอะไรอย่างนี้อีกสินะแบบ
อืม แม่น อืม ใส่แต่งตาคือแต่งตาใส่สอนวิธีการแต่งตานั่นเด้มันเปิดขึ้นแล้วตาบ่ตีบ
ค่ะปกติหนูแบบไม่แต่งตาแล้วตามันก็จะแบบว่าหย่อนลงนะแม่เนาะ
อืม
ตามันก็จะหย่อนลง
อืมคิ้วน่ะเขียนอยู่บ่น่ะ
ไม่ค่ะวันนี้ชิวๆวันนี้แบบว่าไม่ต้องอะไรมากมายหนูทาแค่ลิปมันด้วยนี่แม่
บ่ น้องรอเรียนนะคะพี่น้องรอเรียน
ใช่ค่ะ
ตั้งใจค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืมตั้งใจ
ก็มันจะสอบแล้วช่วงนี้แบบว่ามัน
อืม
จะเหลืออีกเดือนเดียวเพราะว่ามันก็แม่มันแป๊บเดียวดิแบบแป๊บเดียวมันก็จะสิ้นปีละ
ขยันขยัน อืมจะสิ้นปีแล้ว
ใช่ ใช่แต่ว่าคือมันจะหมดเทอมหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยแบบหนูก็ต้องสอบแล้วทีเนี้ยแบบเรียนออนไลน์แบบเอาตรงเรื่องหนูรู้สึกว่ามันก็บ่ได้ความรู้หลายจังซี่นะแบบเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งใจฟังนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราสอบบ่ได้
อืมอืมอืม เออเออเออดีแล้ว
โอเคค่ะ
โอเคตั้งใจเรียนนะลูกนะคะโอเคเดี๋ยวแม่จะไปนอนพักผ่อนก่อนรอซ้อมเหมือนกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องโกกิเบอรี่ด้วยนะคะพี่น้องอืมให้ลูกสาวตั้งใจเรียนก่อนโอเคไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปได้ตากผ้าช่วยน้ำตาลอีก
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อน้ำตาลเอาผ้าไปซัก
อืมอืมซากของโกกีกับของน้ำตาลนั่นแหละ
ของของหนูอยู่นี่แม่
สะ บอ
ของหนูเพิ่งซัก
อืมเพิ่งซักของน้ำตาลแบบลายจนให้แม่ได้ถือ
ซัก น้ำตาลน้ำตาลนะซักผ้าเดือนละเทื่อมั้ง นั่งซักผ้าเดือนละเทื่อมั้งเพราะว่าหนูเห็นนั่งตะกร้านั่งไงนะ
อืม
ตะกร้าหนูมันเล็กแบบของหนูอาทิตย์เดียวก็ต้องไปซักแล้วเพราะว่ามันมันเล็ก
อืม อืม โกกีไม่มีเสื้อผ้าไง
ใช่จะพาหนูหน่อยเพราะว่าหนูบ่ได้เอามาหลายนะแต่ว่าตอนช่วงนี้ก็ขอบคุณ
เออบ่ได้
เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่แบบทยอยส่งมาให้แล้วก็แม่จูนนะคะเสื้อสวยๆจากแม่จูนเดี๋ยวจะใส่ถ่ายรูปลงเฟซอยู่นะคะ
อืม โอเคจ้าไปแล้วจ้า
ขอบคุณค่ะ
อ่าถึงแล้วนะครับพี่น้องเอาผ้าไปซักซอยลูกสาวพี่น้องเอ้ยแล้วก็ไปหาน้องโกกีนะคะก็คือบอกว่าเฮากับว่าอยากทายโดนนะคะพี่น้องแต่ขออนุญาต น้องๆแล้วนะคะขออนุญาตลูกสาวทั้งสองแล้วหนึ่งน้ำตาลก็เอาผ้าไปซักแล้วก็ขึ้นไป ทั้งบ้านหลังใหญ่นะคะไปกินข้าวนะคะแล้วก็ล่อผ้าปั่นนะคะเดี๋ยวเพิ่นสิได้มาตากนะคะพี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะไปหาโกกิ จุนไปหาโกกิแล้วโกกิก็กำลังจะรอเรียนนะคะเรียนออนไลน์นะคะพี่น้องต้องต้องเปิดกล่องเรียนออนไลน์นะคะพี่น้อง นั่นแหละค่ะ โอเคคลิปนี้เอาไว้คลิปนี้คลิปน่ารักน่ารักจากสามแม่ลูกเรานะคะสามแม่ลูกเขาก็คือโกกิและก็น้องน้ำตาลหวานน้อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องมาดามจูนนะคะให้ถึง สองหมื่น sub ด้วยนะคะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อรักพวกเราน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีค่ะ